บรรยากาศฝนตกนะจ๊ะ เราก็จะไปเก็บต้นหอมหลังบ้าน สวยมาก แล้วจ้า โมเดลมาหบนมเวนี่ ยำดะทูนาหัวจะไงเนี่ย ดะกระเจย เอ้ยดะกระเจยถ้าดะกระเจียดะตี ตีสด เราจะห่อกินกับผักนะคะ ผักสลัดที่เราได้มา
Muistelimaan että kun syötit ruisleipää ja käy
อืม
tänne ruisleipää, niin tuon pillillä, niin erinomaisen. Pilliasteella otetaan tätä katsoa asiasta, että se on semmoinen erikoismauste. Ja varsinkin tunakeitossa niin on tosi hyvä löytyy pilliä. Kolmekymmentäkuusi.
นมเวยี่ห้อนี้เด้อเนี่ย
Ja
ซื้อจากลิต
siinähän lukee, että
ที่ฟินแลนด์อะ
Ari muista ostaa ruisjauhoja. On pieni leikki.
ใส่พริกสดนะเผ็ดมาก แล้วก็กระชายมันก็จะเผ็ดอยู่แล้วอะ วันนี้ใช้น้ำปลาร้าไหม พี่ไหมเรา ดังไกลถึงฟินแลนด์ยุโรป
Keitto, savulohikeitto, kaksisataaviisikymmentä pahtia, niin lähdetään seitsemän euroa.
นี้ติดขนมจีนมากเลย กินหลายวันแล้ว
Seitsemän euroa tämä savulohikeitto ja se saa vähän leivän, ruisleivän juustoa siihen. Lihapullia, niin se on täydessä nyt.
สเลงคลังขออภัยเด้อ ก็เป็นยังไงหนอ ไม่ก็ต้องหบสเลงคลังธรรมดา
Ilmasavu ja kertoo paikan yhdeksänkymmentä Sangi seitsemänkymmentäviisi pahtia, noin kaksi euroa sangi. Ja semmoinen iso sangihan tuo on semmoinen nolla.
สดครั้ง แบมอปีกรอยปะเตีย โอ้คำนี้ อ้าว คำนี้คำใหญ่ๆ ขอมอบให้ทุกคนนะคะ
Joo, satakuusikymmentä euroa. Päälle neljä euroa satakuusikymmentä. Kaikenlaista. Okei, nyt on elämäni ensimmäinen
โฮบดำกระติมเฮยก็ ตัวใหญ่พังปรังหมดโซย
Tää käyttö ja haluaa heti.
เบื่อเปลือก
Tämmönen tän näköinen.
อยู่กลอนนะ
Ruisleipä, eikö juustolla ja
กินต้นหอมอ่ะ กลิ่นปากจะแรงนะ แบบเวลาหายใจมันก็แรงนะ ทั้งคืนอ่ะ ประมาณวันสองวันหาย
ja, ja tässä on.
Kyllä tässä ei sitä muuta huomaa, mutta se on, se on tärkeää.
เหมือนตอนที่เราทำงานใช่ไหม คนไทยเราจะมีกลิ่นกระเทียม เวลาทำกับข้าวจะใส่กระเทียมใส่อะไรกินต้นหอมต้นหอมอะไรเงี้ยไปทำงานปุ๊บ
Antti sulta tämä.
คุณตาแกชอบทักว่าอืม ตัวเธอกลิ่นกระเทียม <laughs> กลิ่นกระเทียม แกชอบแซวว่า วันนี้ได้กลิ่นกระเทียมมาอีกแล้วอะไรเงี้ย
Näyttää ihan
เหมือนว่าเออฉันเพิ่งกินกระเทียมมาเมื่อเช้าอะไรเงี้ย บางทีกินต้นหอมหรือว่ากิน ผัดกระพงผัดกะเพราใส่กระเทียมเพราะว่าแกเป็นคนที่อ่อนไหวต่อกลิ่นอะไรเงี้ยกินแค่นิดเดียวไปบางวันไม่ได้กินแกก็ว่า แกก็ว่ากลิ่นมีกลิ่นกระเทียมบางวันอ่ะไม่ได้กินนะ
Sesongissa.
ได้กลิ่นกระเทียมเพราะว่าเรากินอาหารมันก็ต้องใช้กระเทียมนะคะ
Osa numeroita, osa.
ก็เหมือนบ้านเขากินโครงกินชีสอะไรเงี้ยเนาะ
Oli sielläkin on. Vaimo ärsytti. No se lupas. Löytyy refleksistä tärkeää.